ยิ่งใจหาย โอ้โห 10 กันยายนไม่ได้เงินแล้วเนี่ย แล้วจะได้เงินเมื่อไหร่เฮ้ย ไม่มีกำหนดที่แน่นอน หัวใจแป้ว
ขาดสุดเลย
ใช่ไหมฮะแล้วคนอายุ 60 70 80อย่างเงี้ยใจแป้วนี่เรื่องใหญ่นะฮะ โอ้โหแบบคือโทษนะดวงใจเหี่ยวๆเนี่ยมันแบบ มันคือดวงใจมันก็เหี่ยวไปตามสังขารอยู่แล้ว มันยังแบบวูบไปอีก ใช่ ก็เลยแบบโอ้โหแล้วหลายคนก็บอกว่าเดือดร้อนมาก เพราะว่าได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้นะฮะเรียบร้อยแล้วว่าได้เงินมาเนี่ยจะไปใช้จ่ายอะไรบ้าง และทำแบบนี้นะครับ ซึ่งความจริงแล้วนะฮะเรื่องนี้ก็คือมันเกิดจากกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน และโอนเข้าบัญชีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ ภายในกำหนดเวลาวันที่ 10 กันยายน
ต้องลบตัวนี้ออก
ไม
เนื่องจากติดขัดขั้นตอน
ต้อ่งลบตัวนี้ออก
ลูกต้องพยายามสิลูก
เรื่องการจัดสรรงบประมาณไปกับ ระหว่างกรมบัญชีกลางกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น จึงมีความจำเป็นต้องเลื่อนการจ่ายออกไป ล่าสุดกรมบัญชีกลางนั้นก็ระบุมาแล้วนะว่าจะจ่าย ภายในวันอังคารที่ 22 กันยายน ไม่ใช่อังคารหน้านะ อังคารหน้ายังไม่ใช่นะ อังคาร